สวัสดีค่ะ
ครับ
มื้อนี้ มื้อนี้พ้อกับรายการหยังลูก
กันตัง
รายการอะไรนะลี
อีลูกแคบ
อ่า ลี้ลูกแซ่บ อี พี เก้าแล้วเด้อจ้า มื้อนี้แม่โม่ได้กบมาเนาะ แม่โม่อ่อมกบเด้พี่น้องทำเอง อ่อมกบจ้า
แม่ให้เราตังช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่แม่ให้น้องตังช่วยด้วยให้น้องตังทำอะไรนะ คนๆใช่ไหม
ใช่
นี่จ้ะอ่อมกบกับตำบักหุ่งมื้อนี้เป็นวัน free day คือกินกินได้ทุกอย่าง free day ก็คือมื้อนี้บ่ลดหุ่นจ้ะมื้อนี้ก็ทอดไข่เพิ่นเด้เพิ่นต้องต้องมีของเพิ่นนำมีลูกแซ่บอันนี้ก็จะมีชาไข่มุกใช่ไหมลูก
ฮะขอให้ดังกินเถอะ
บ่แม่นซ่าดอก น้ำบักพร้าวปั่นแต่ว่าใส่ไข่มุกนำ
ขอขอกินด้วยแม่
อืม อืม แม่กับลูกอ่ะ มาพี่น้องเฮา มาต่างๆต่างๆเพิ่นกินแน่แล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นอยากลี้ลูกแซ่บนำ เอา กินข้าวกับน้องลูก มาเด้ออ่อมกบจ้ะแซ่บเดี๋ยวแม่แม่โม่เฮ็ดเอง
โม โม
แม่โม่นี่กันเฮ็ดอ่อมกบคันอยากสิแซ่บ
แม่โมแม่โมแม่โม
เอาเอาพอต่างๆว่าดีแม่
แม่โมแม่โม
มดบอกว่ามดมาจากไหนมดมาน้ำเขาไม่เป็นไรลูก
แม่ อันนี้โม
แซ่บอ่อมกบ
โมนี่
อืมไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนี่นะ
ตั้งค่าได้
มันมากับข้าวเขาไหม้มันมามันมาน้ำเขาไหม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจกใหม่ให้หมดจกใหม่
อืม แซ่บ
อืม
มดเยอะมากเลยนะ
มันมากินเขาไหม้อืมว่ามีหรอ
นี่ไม่มี
ไม่มี
กินแล้วลูกจำเป๊ะๆเลย
มันมาตัวสอง
นี่ไง
หมดแล้ว
โอ้ยมันมาตัวสองตัวเองลูกกินเลยอืมไม่ได้กินเลยเนี่ย
นี่ไง เจ๊ก็หาเจอ
อืม
เดี๋ยวดู
นี่
อืม
ไปเลย
ลูกแซ่บเวอร์ชั่นต่างๆ
แซ่บ น้องเพิ่นนอนแล้ว กะลีได้ตัวเนี่ยโอ้เพิ่นน่ะ
นี่
ไหนกินนะบอกจะกิน
อ่อมกบ
นี่ ลูกบอล
โอ้ย
ลูกบอลของตัง
มันสิตำ
สิละ เป็นแบบนี้ละ
มันสิตำ
กินสิเลย
กบพี่น้องอ่อมกบ
อย่าเล่นลูกอย่าเล่น
เอิมอ่อมกบแซ่บมะระขี้นก
อย่าเล่นอย่าเล่น
มาลักขี้นกเหรอไหน
ใช่ นี่ไง
ไหนมาลักขี้นก
อืม
ไหนมาลักขี้นก
นี่เขาเรียกมะระขี้นก
ขมขม
อืม
เหรอ
อืม
เหรอมาลักขี้นกอ่ะ
ใช่ ขม
ขมก็แช่
ขมตะนาย อืม
ขมก็แช่
กินสิของตั้งอยู่เนี่ย พ่อทอดให้กินสุดฝีมือเลย ชิมดูอร่อยมาก
อืม
นี่กินโชว์
ตำหุ่งใส่บักกอกแซ่บพี่น้อง
ตัวนี้โป้ง
นะ วันนี้เป็นวัน free day ไม่ลดหุ่นจ้า
ไม่ถึงว่าเราหูล่ะ
วันนี้อยากกิน
เราไม่อยากกิน
โอ้ก็ยังว่าอยากรอมันเนี่ย
ฟังได้ช้างจะไข่มุกมาจะตัง จะต้องแอปเกชาไข่มุกเนี่ย
วันนี้ต้องไปทำอะไรบ้างนะ ไปขี่ช้างไหมแม่
ใช่ ตัวผู้ใหญ่หนึ่ง
อืมตัวบักใหญ่จริงสัตว์
ชอบไหม
แต่ตังชอบทีแต่ตังไม่กลัว
อืมไม่กลัวเลย
แต่ตังไปแต่กลับด้วยนะ
อันหน้าตาเป็นจะแซ่บป่ะเนี่ย
ตัง
อ่อมกบกินข้าวยัง กินมาหรือยัง โอ้หน้าตาคือว่าเป็นตาแซ่บนะเห็นเห็นว่าเป็นตาแซ่บแน่ถอ <laughs> เนาะ
นี่
อืม
ยิงกู
เล่นแล้วมั่ว
ยิงกู
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นข้าวบาปเด้
มาเอามาเอามาไม่กินก็มา มาแปะโนตาจังเลย
ก็จะเป็นข้าว อยากนอนก็ไปนอนไป
ใคร เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็หาย โอ้
กินนะแม่
อ่ะ ไป ไปไปนอนไป
ในมือถืออยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ อืม ไป เล่นอ่ะ เจ้า
คิดดื้อ
เพิ่นกินแล้วเพิ่นอยากอันนี้ซื่อๆเพิ่นอยากเล่น
คิดดื้อระดับสิบ เบิ่งได้พี่น้องลูกชาย ดื้ออีดี
อืม อร่อยมากผักขากับนี่ ผักขากับตำหุ่งเขาเข้ากัน
ขอกินหน่อย
กินสิกินโชว์สิ
เป็นผักโชว์สิ
สลัดยำนี่งามเนาะ ผักสลัด เห็นตลาดก็ซื้อไว้งาม แม่ อืม ฟังเสียงดังอืม
ขม ขมไม่ขมอ่ะ ขมแม่
ไป
หนูจะรอโล
ไป ไปนอนดูไป ไปไปนอนดู ไปไปนอนแล้วเพิ่นอยากนอนแล้วเพิ่นไม่งอง ไปแล้ว ตั้งตัวกินข้าวต่อ เบิ่งอ่อมกบพี่น้อง เฮ็ดเอง แซ่บ ทอดไก่ก็มี จ๊ะเอ
ไงไม่มัวนั่นไงไม่มัว
ว้ายเพิ่นตื่นจ้อย สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ ดีปังปังแซบไม่สำเร็จนะครับ อี พี นี้
เพิ่นอายเพิ่นเสียงดัง
นั่ง ความกันตัง ตัวยังตังล่ะ
อ่ะ
คือยังตังอยู่ไหน
เอาอยู่นี่
สนุกสนาน
เอาเอาเอามาทำอะไร
เอาหนูไม่ต้อง เอาพ่อยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยว
ดีครับ
ไม่ไปกินดอกเกียวกันโลด
ดีครับ
อ๋อไม่กินหรอ
กิน
โอ้ยอีพี่เนี่ย แซ่บอีหลีพี่น้องอยากรู้แห้งแซ่บ อันอยากนอนกับบ่เป็นนอนได้เลยเนาะ
น่าจะดีด้วย
ปั้นข้าวมาเลย ปั้นข้าวปั้นข้าวมา
ฮะ
เดี๋ยวกินด้วยปั้นข้าวให้พ่อไง
ไม่ใคร
ถามพ่อว่าไปกินข้าวกินทำว่าให้ไป
อ่ะ เป็นเจ็ดตัวเนาะอ่ะอุ้มอุ้มไปเท้าอุ้มไป ลูกเจ้าดอก
จังสิละกินร้านใดก็จังสิละ
ลูกเจ้าดอก เพิ่นหัวแต่นอนมั่งนึงนี่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็รับต่อดอกพี่น้องแม่ก็เลยไปเฮ็ดกับข้าวมากิน จ้ะ แซ่บบักกอกแซ่บอีกแล้ว แต่มุงก็แซ่บแซ่บ
เบื่อเลย
ลูก โอ้ย มือของกัน ตำแซ่บแซ่บ
อร่อยไหม
ครับ
ครบทีมวันนี้ดีแซ่บครบทีม
อืม ครับ
อืมแซ่บเลย
แซ่บ
เสียงเดียวลูกตื่น
ลูกตื่นก็ยังหยุดบ่ได้เนาะเพราะว่ามัน แซ่บอีหลี อืม อืมแซ่บ
น้ำอ่ะ น้ำ
ลูกเตรียมเย็นแล้ว
น้องจะไม่เห็นน้องจะเห็น
อืม
จะ
เอาข้าวมา เอาข้าว
อ่ะครับ
ดีลูกดีบีบีลูกแซ่บดี
ทำไม ไม่น้องเห็นนอนหลับเลย
อืมก็ตั้งเสียงดังเดี๋ยว
มันตั้งเสียงดังมันก็ตื่น
น้องก็ตื่นสิ
นอนเอง
มีกัดเมื่อวานน้องทำไมน้องไม่หลับเลย จังได้เจ้าของเสียงดัง นอน ง่วงเงียอยู่ เอาบักตัวหายไปแล้วเพราะว่าเราสายกินเรามักกิน ว่าแต่มีหยังเข้าปาก อร่อยไหมคะ
ที่เห็นนี่บ่แม่นสร้างภาพเอาลูกได้ ทุกเธอกินแล้วจะเอาลูกจังซี่ล่ะ
เว้ยลูก
บ่ได้สร้างภาพออกกล้องว่าเออลูกให้แล้วเจ้าของเอาลูกได้
ลูก ลูก
ไปกินไส้ก็ตามมีแต่เฮาอุ้มลูกเจ้าของมีแต่แม่โม่กินผู้เดียว
เอา ลูกเจ้าดอกเผาอืม
บ่แม่นมาสร้างภาพออกกล้องแล้วเฮาลูกนะบ่แม่นเด้ พูนอิ่มพูนจะเอาลูกเพิ่นน่ะอิ่มจนแบบอยากให้เฮาอิ่มปุ๊บอยากเซ็กอยากกินอยากเมื่อโลดอิ่มล่ะ เฮายังบ่ทันกินอยู่
ไปแล้วไปแล้ว บักอายไปแล้ว
ตั้งอยู่ตรงนี้เฉยๆตั้งนั่งตรงนี้
อืมนั่งรถบักละ อืมจับ ไว้ ลูก ลูกน้องก็เอาตัว อืม อืมยังไงแม่ มาเอา ผมแม่ มาสูตรไดนอวะเนี่ย
ทำทำไม
โอ้โห ว่าแม่นแม่โม่ <laughs> เหมือนแม่ไหม อืม เอามองกล้องหน่อย อืม ตำหุ่งแซ่บ แม่กินผู้เดียวแต่สิเบิร์เนาะ พร้อมกันนั่นได้กินบันไดเลย
อิ่มดอก
อืม
อิ่มดอก
ยิ้มแล้วบ่
เอออิ่มตัว
ท่านอิ่มอยู่ อ่อมกบแซ่บเด้อ
คำหนึ่งคำหนึ่ง ปั้นคำมันคำหนึ่ง
มันสิจอยเถ่ายังจอยอยู่ โอ้ยเอามาเอาเรื่องนะ
แต่พออะไรพอขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่อมกบแซ่บเด้
แซ่บอยู่แต่ว่าคาลูก
เออสิไปเอาดอกปะเนี่ย แซ่บแห้งพี่น้อง เดี๋ยวแม่โม่สิไปเอาลูกกันเด้อ ผัวเริ่มประท้วงแล้ว ลูกยันแม่อ้วนเนาะแซ่บตำหุ่งกับแซ่บมาเปลี่ยนกันไปมาอีละ
อ๋อซ้ำนี่ละปิดคลิปเลย
อ่ะปิดคลิปก่อนแล้วลูก
ไม่เชื่อกันนะ
สำหรับอี พีนี้แม่โมก็ผิดขาดจักหน่อยได้พี่น้อง
บ๊ายบาย
พอกัน อ่านั่งลงลูกไม่เห็นพอกัน อี พี ใหม่ได้จ้ามื้อนี้อัน อี พี กั้นแล้วหนาว
แต่
จ้าพบกันวันนี้ครอบครัวสุขสันต์สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กล่อง